ตัวนี้2.60 เมตรก้านอลูมิเนียมนะครับ พ่วงกังหันได้4อันนะครับตัวนึง ตัวนี้เป็นสกายเล็บ2.60 ครับ ผ้าร่มแท้กันน้ำก้านอลูมิเนียมนะครับ นี่สามารถพ่วงกังหันได้4อันเลยนะครับ หมุนติ้ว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 เลยหมุนตลอดครับ สวยครับ กังหันกับว่าวใช้ผ้าตัวเดียวกันเลยครับเนี่ย ผ้าร่มแท้กันน้ำนะครับ โดนแดดโดนลมโดนฝนไม่เป็นไรครับสีไม่ตกนะครับ สวยครับโอ้โหเต็มมากเลย นี่ ท่านไหนสนใจกดตะกร้าได้เลยครับตอนนี้ โอ้โห90 องศาแล้วครับนี่90 องศาดูเชือกครับนี่ โอ้โห ดูครับ90 องศาเลย เอาฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับนี่ ลายธงชาติเยอรมันนะครับตัวนี้2.60 เมตรผ้ากันน้ำนะครับผ้าร่มแท้เลยครับตัวนี้ก้านอลูมิเนียม พ่วงกังหันไปด้วย4อันนะครับนี่ สวยเลยครับเนี่ยเอาซูมดูหน่อย นี่ครับ สวยเลยครับ กิน